สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ มาดูรถแมคโครคันใหม่ค่ะ โอ้ คือเสียวแท้
ตั้งพื้นแล้ว
โอ้ หางสั้นนะ โอ้ หัวหน้า
หนวดกุ้งไม่มาฐานว่ะ
<laughs> คือมังกรนี่ละ
เออ
<laughs> หนวดกุ้งเนี่ยสุดยอดเลย แล้วไปเอามาได้ใส่ว่าคือได้เงางามเถอะ
ไอ้ไฟเราก็ได้มาตรฐานเนี่ยนะ
<laughs>
เอามาเห็ดใหม่ต้อยบักขามจากอันเนี่ย เอาฝากระโปรงหลังมานำบ่ล่ะ ฝากระโปรงหลังจะได้เอามาด้วยหรือเปล่าเนาะ
เก่งอยู่แต่นั้นครับลงแมคโครเขาลงรถเทรลเลอร์ได้
เนาะ ขนาดเขา เพิ่งขับแมคโครเป็นไม่กี่เดือนนะขับลงเทรลเลอร์ได้เฉยเลย
ปีเดียว ปีเดียวเอง
สุดยอดอยู่ วันเมาขวานออกนะวัน
มันไปบ่ได้ <laughs> มันจริง โอ้
เล่นหรือวันเล่นเบลขวานหน่อยครับวัน
มันไปบ่ได้
มันไปเมื่อไหร่เนี่ยน่ะ
โอ้
อองแรงวะดันขวานวะ
ขวัญ ก็แค่ขอนแค่นี้สิ
ย่างขึ้นมาเลยย่างขึ้นมานี่ ก่อนนี่
มีแมคโครมาเพิ่มอีก1คันค่ะ เสริมทับค่ะ
เตือผมเป็นเหรียญบาทแล้วที่วัน เตือผมเป็นเหรียญบาทแล้ว
เจ้าบ้านเนี่ยใบอันนั้นไปกวดอยู่ด้วยนะ
จะเดินเล้งมาต่อเดี๋ยวจะไปกวด
เพราะว่ามึงขายไปคันนี้แล้วมึงเก่าคันใหม่เข้ามา ชาวบ้านนี่ ธรรมดาแล้ว
มาเลยมาเลย
ขายคันหนึ่งคันหนึ่งก็เอาเข้ามาเพิ่มค่ะ
ลมมันแรงมากนะ สายไฟเด้อสายไฟ มาเลยมาเลย
มีไฟด้วยนะคะ
เจ้าส่งไปขึ้นรถขึ้นรถไปหลังแม่หาไปเสียบตรงนี้นะ ไปหลังรถไปไหม
ทำงานตอนกลางคืนได้นะคะคันนี้มีไฟ
ขึ้นไปขึ้นไป ไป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  สลิงไปสลิงไป พอพอพอสลิงไป พอพอสลิงสลิงสลิง สลิงไปหมุนไปหมุนไประวังสายไฟ
ไปไปไป ไป
วันนี้เจ้าก็เดินขึ้นมามาเนี่ยแล้วเจ้าก็ถอยหลังลงไปหัน
เอามาจอดไว้หน้าบ้านดีค่ะ พี่เขาเอามาแบบไม่โทรบอกเลยนะคะ วันนี้คิดว่าพี่เขาจะไม่ได้เอามาเลย S700 ของเราน่าจะไปต่ออู่พรุ่งนี้นะคะ ต่อเป็นรถเทรลเลอร์เพราะว่าลูกค้าเงียบไปค่ะ เพราะว่าไม่โทรกลับคืนมาก็เลยคุยกับ อู่ต่อไว้แล้วว่าจะเอาไปต่อค่ะ หาอู่ต่อได้แล้วเป็นอู่ช่างร้อยค่ะอยู่101
ฝาโป่งเอามาให้น้ำบ่ฝาโป่ง
โอ้ลืมแล้วเราเอาไดมาส่งเรามา
โศกโศกโศกฝากระโปรงมา
เลี้ยงอีกแล้วมา พม่าขามทาง
10 ล้านมึงมาชมรถกูด้วย10 ล้าน
มันนี่
เดินได้ผมเป็นรถยางไล่ต่อไป
เด้อฮอนฮอน
10 ล้าน มึงลองห้องมาฮอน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 มึงดู10 ล้าน
ฮอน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 เด้อ สูมือเลยฮอนฮอน
เปิดเครื่องเสียงนี่
อย่าฝ่าเปิดเพลงเด้อ
มึงเปิดเครื่องเสียงเด้อ
เปิดหมอลำซิงได้อยู่ ควน รถไฟวะ แม่นรถบักโตนบ่ ได้ฮิตาชิแล้วก็เอาS700แล้วบัดนี้
เฮ้ยนี่เก็บกินเลยแกฮิตาชิเนี่ย
เออ
โอ้เลย
วางแผนกับทางไว้เนี่ยแกงดีๆดิ
เอาไปเอาแท็กซี่เลย
มีอีกคันนึงอยู่นะคะสวยเหมือนกัน เครื่องนี่แห้งกริบเลยค่ะ คันนี้ก็ น่าจะได้ขายก่อนแล้วจะเอาคันนั้นเข้ามา คันนั้นคือเครื่องแบบ แห้งมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะถ่ายรูปให้ดูนะคะ ตอนนี้มันมืดมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ตื่นเช้าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะ มาถ่ายรีวิวให้ดูค่ะ เสี่ยท็อปก็ถ่ายรีวิวไปแล้ว ตั้งแต่อยู่บ้านเจ้าของเขาอะค่ะ ที่เขาหิ้วมาส่งอยู่บ้านเลยค่ะ น่าจะเอาเอ700ไปจอดไว้ไหนเนี่ย เครื่องคันนี้ยังมีซึมอยู่นิดนึงนะคะ แต่คันนั้นนี่คือแบบเครื่องแห้งมากเลยสวย หัวสีดำค่ะ
โอ้ยบ้านหมอนโยมเยอะๆเลย
<laughs>
นี่ว่าอะไรนี่ไอ้นี่ว่านี่เรียกว่าสอง
พรุ่งนี้เช้าต้องตื่นแต่เช้ามากวาดถนนนะคะ ขี้ดินเต็มเลย เมื่อเช้านี้ก็ยังไม่ได้กวาดค่ะ เมื่อเช้านี้เขาก็เอาโกเบโก้ไปแล้ว เดี๋ยวคันนี้ก็ยังไม่ตั้งราคาค่ะ ให้เขาลองขึ้นดูเผื่อชอบค่ะ เพราะว่าเจ้าของเขาไป มัดจำฮิตาชิอยู่บางนาแท็กเตอร์แล้วค่ะ คันหนึ่ง คันที่เราพาลูกค้า พยัคฆภูมิวิสัยอะค่ะ ใช่ไหมใช่พยัคฆ์หรืออะไร
ไปบอกว่าขอบางกลับมาจากบ้าน
อยู่นาดูนะคะ
หาก็
ลูกค้านาดูนะคะ ที่ไปเอาฮิตาชิตูสั้นมาค่ะ พาไปดูวันนั้นแหละ รถคันนั้น
ไปทางเขาหรอ
ที่เขามัดจำเอาไปแล้วค่ะ นี่แหละเจ้าของเขา คันที่มาเอาอะไรนะเจ้าม่อนเหรอ คันสีเขียวอะค่ะ ที่หุ้นกับเสียตินไปอะ เพราะว่าพี่เขางานเยอะค่ะ มันต้องแบบใช้รถแบบ เร็วๆรีบๆอะค่ะ รถแบบนี้มันเรื่อยๆอะค่ะ ต้องจัดรถใหม่ไปเลย อันนั้นคือสวยสุด รถปูนซิ่งมากเลย
ได้ครับซื้อเลยครับซื้อไปใช้งานกันได้ ได้เลย ใครซื้อไปคันนี้ไม่ต้องทำสีหมด ยังไงก็ไม่
แล้วก็ได้
พอเสียมีอย่างเดียวทำยอมกันที่ไม่หัว
มันได้
เดียว หน่อยๆมันก็ทิ้งเลยเลย
<laughs> S700 ของเรา สีหัวยังสวยๆอยู่นะคะนี่ ไม่ต้องทำสีก็ได้สำหรับใครที่อยากได้แบบสีพื้นๆนะคะ สีกระบะนี้ก็ทำเป็นสีขาวพื้นๆก็ได้ นี่ค่ะ ไม่ต้องทำสีใหม่เลยนะ สวยๆอยู่เลย แล้วก็มีหน้าเลด โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ